คือหลังผ่าตัดอ่ะมันไม่ได้สวยแบบที่เราคาดหวังไว้
ทำไมถึงอยากทำตาสองชั้นคะ
หลบในมันแต่งหน้าก็ไม่สวยแต่งยังไงก็มองไม่เห็นกรีดอายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบผ่านไปแบบครึ่งวันพอหลับตาลืมตาขึ้นมาแบบเลอะหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ชอบ
อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจเลือก Avarin Clinic
ลองมาปรึกษาแล้วสบายใจค่ะเพราะบางที่อ่ะเราจะต้องจ่ายเงินมัดจำก่อนไปปรึกษาแล้วก็แบบมีขายคอร์สขายอะไรเพิ่มมันไม่จบอะค่ะแล้วก็พอมาปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็แนะนำดีแล้วก็แบบเออรู้สึกสบายใจเพราะทุกอย่างอะมันมันรวมในแพ็กเกจแล้วใช่
หลังผ่าตัดเสร็จความรู้สึกแรกที่ส่องกระจกคืออะไรคะ
ตกใจค่ะตกใจจริงๆเพราะว่าคือหลังผ่าตัดอะมันไม่ได้สวยแบบที่เราคาดหวังไว้เราก็ตกใจเฮ้ยตาเราเหมือนมันหายไปเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความกังวลเล็กๆแต่ก็เชื่อใจคุณหมอค่ะมีเคสเยอะทำมาเยอะแล้วก็หลายๆท่านก็แบบสวยขึ้นจริงๆเราก็คิดว่าเราต้องเป็นเหมือนเขาได้แหละ
ระหว่างพักฟื้นมีความกังวลอะไรไหม แล้วคลินิกดูแลยังไงบ้างคะ
ในวันแรกอะค่ะอุ๊ยตามันสวยขึ้นแล้ววันต่อๆมามันบวมมันช้ำเราก็รู้สึกแย่ไปไหนก็แบบมีคนมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราปรึกษากับทางคลินิกก็รู้สึกว่าเบาใจขึ้นเพราะว่าคำแนะนำว่าประคบเย็นประคบร้อนประคบยังไงเนาะเราก็ทำตามว่าเออมันก็ดีขึ้นจริงๆอันนี้ประมาณหกเดือนแล้วค่ะตาก็เริ่มเข้าที่แล้วแล้วทุกคนก็ทักเลยว่าเอ้ยอ้อมทำตามาเหรอสวยจังเลยอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกแบบใจฟูเนาะรู้สึกดีว่าเอ้ยเราเลือกถูกที่แล้ว
ตอนนี้ทำมาแล้วกี่เดือนคะ อยากบอกอะไรกับคุณหมอเอไหมคะ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่แบบว่าได้ให้โอกาสเรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
หลายท่านที่เคยไม่มั่นใจกับปัญหาดวงตา วันนี้ได้พบทางออกที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วค่ะสำหรับ Avarin Clinic ความสวยควรเริ่มต้นจากพื้นฐานของความเข้าใจโครงสร้างตา ควบคู่กับความชำนาญเฉพาะทาง นี่คือเสียงจากผู้ใช้บริการจริง ที่ไว้วางใจให้เราดูแลดวงตาคู่สำคัญของพวกเขา